สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆเพื่อนๆที่น่ารักในช่อง Channel natcha86 tarot นะ มาพบกับแม่หมอณัชชาอีกแล้วเช่นเคยนะคะ ในคลิปทำนายดวงความรักความสัมพันธ์ ในหัวข้อ topic ที่ว่าค่ำคืนนี้เขาคิดถึงเราไหม เขาคิดถึงกันบ้างไหม เขาคิดและรู้สึกอย่างไรกับเราในเวลาขณะนี้ตอนนี้นะคะ ตอนนี้เขาคิดอย่างไรรู้สึกอย่างไรแล้วคิดถึงเราบ้างไหม เขามีอะไรอยากจะบอกเรานะคะเรามาขอการเปิดเผยจากอำนาจไพ่ทาโร่และก็จักรวาลเนาะแล้วก็ผู้อ่านโดยแม่หมอณัชชานะคะขอขอบคุณพี่ๆเพื่อนๆที่น่ารักสนับสนุนคลิปแม่หมอโดยการเข้ามารับชมรับฟังแล้วก็เป็นคอมเมนต์มีคอมเมนต์ให้กำลังใจคอมเมนต์ดีๆคอมเมนต์ที่น่ารักแล้วก็รอคอยคลิปแม่หมอเสมอนะคะแล้วก็ขอ การกด Subscribe การกดติดตามของพี่ๆที่มีคลื่นความถี่ตรงกันใหม่เข้ามาพบเจอคลิปวิดีโอนี้นะคะเป็นกำลังใจให้กันและกันโดยการกด Subscribe กดติดตามหน่อยนะคะเราจะได้อยู่ด้วยกันไปนานๆในการทำนายดวงความรักความสัมพันธ์การดูไม่ได้เจาะจงดวงใครนะคะ อาจจะเป็นคลื่นความถี่ที่ตรงกันมากก็อาจจะเป็นไปอย่างคำทำนายแต่อย่าไปอินอย่าไปซีเรียสว่าเป็นคำทำนายของตัวเองนะคะเอาเป็นว่าร่วมสนุกสนานขำๆก็แล้วกันเนาะโอเคละค่ะ ตั้งใจอธิษฐานให้กับคุณและคนคนนั้นของคุณนะคะว่าเขาคนนั้นคืนนี้เขาคิดรู้สึกอย่างไรกับเราและ เขามีความรู้สึกจินตนาการถึงเราแบบไหนเป็นยังไงกับความรักความสัมพันธ์ของคุณเนาะโอเคละไปกันได้เลยนะจ๊ะ กองที่1คือสีหินสีชมพูกองที่2คือกุญแจกองที่3คือลูกแก้วสีเขียวนะคะโอเคไปกันได้เลยนะจ๊ะ มาดูกัน มาแลนดูแกมาแรดูกันมาดูกัน ขอดูพลังงานของคุณตัวตนของคุณที่คุณเป็นและพลังงานความรักที่คุณเจอ นะคะ ขอดูก่อนนะ โอเคขอดูสิ ใจเย็นๆนะขอสับแบบเอาพลังงานจริงๆออกมานะจ๊ะ โอเค โอเค เหมือนคนที่คบคนที่คุยคนที่รู้จักที่คบกันคุณเองก็เหมือนรักกันมีความรู้สึกดีๆให้กันมาเนาะที่ผ่านมา เหมือนก็ คิดถึงคุณเองก็คิดถึงเขาแล้วก็เหมือนศึกษาดูใจกันในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาเนาะในระหว่างคุณเองคุณก็มีอะไรที่ทำมากมายเช่นเดียวกันในเวลาขณะนี้มีเรื่องของการงาน มีเรื่องของชีวิตในการดูแลคนในครอบครัวนะคะแล้วก็ <coughs> เหมือนคุณกำลังศึกษาเรียนรู้หรือสะสมเงินหรือกำลังทำงานเก็บเงิน เพื่อสร้างฐานะและก็สร้างครอบครัวให้กับตัวเอง ส่วนเรื่องความรู้สึกของความรักที่คุณเจอ เหมือนคนที่คุณนึกถึงคิดถึงอยู่ แม่มาให้หาย มีงอนงอน <coughs> มีทักมีไม่ทักมีเหมือนปิดกั้นกันนะคะแต่ไม่ถึงขนาดว่าบล็อกเนาะก็มีแบบบางครั้งก็คุยบ้างไม่คุยบ้างกับเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คุณเองก็พยายามที่จะเข้าใจแล้วก็ปรับความรู้สึกแล้วก็ปรับอารมณ์มากๆ แต่จริงๆคุณเองก็ยังอยากจะให้ความสัมพันธ์หรือความรักครั้งนี้ไปต่อ คุณพยายามที่จะประคองความรักกับคนคนนี้นะ หลายๆอย่างคุณเองก็คิดว่ามันถ้ามันมีอุปสรรคหรือมันมี <coughs> ขอโทษทีค่ะ มันมีเรื่องที่แบบเป็นอุปสรรคแต่มันก็ไม่ใช่อุปสรรคใหญ่ เหมือนคุณเองก็ยังอยากจะไปต่อความสัมพันธ์นี้ คุณพยายามที่จะปรับความเข้าใจหรือพยายามที่จะ balance ความรู้สึกหลายๆสิ่งหลายอย่างเพื่อจะให้เข้าใจเขามากขึ้น ในบริบทของความสัมพันธ์ที่คุณเจอที่คุณเป็น แต่บางครั้งคุณก็รู้สึกเหนื่อยเหมือนกันแหละ ว่าทำไมมันเหมือนคุยบ้างไม่คุยบ้างเงียบบ้างอะไรประมาณนี้เนาะที่คุณเจอกับความรัก ถ้าพลังงาน energy ของคุณเป็นประมาณนี้ไปกันต่อได้นะคะ แล้วเรามาดูเขากันว่าเขารู้สึกอย่างไรกับคุณในเวลาขณะนี้นะ ในตัวตนที่เขาเป็นแล้วเขาก็รู้สึกโอเคสถานการณ์ความรักหรือสิ่งที่คุณเป็นหรือสิ่งที่เขารู้สึกกับคุณเนาะมันก็มีปั้นปึงกันบ้างแหละก็มีงอนกันบ้างเหมือนคุยบ้างไม่คุยบ้างเขาเองก็เป็นประมาณนั้นเลยนะคะเหมือนเขามีเรื่องราวที่เหมือนเสียใจแล้วก็เจ็บปวดกับความสัมพันธ์นี้ ไม่ว่าคุณหรือเขาอาจจะเป็นไวเวอร์ซ่าที่คุณทำให้เขาเสียใจหรือผิดหวัง หรือเขารู้สึกอกหักหรือเสียใจกับสิ่งที่เกิดขึ้นในระหว่างเรื่องของความสัมพันธ์กับคุณนะคะแต่ว่าใจเขาเองก็ยังมีความรู้สึกคิดถึงคุณอยู่ แล้วก็ยังรักคุณอยู่นะคะเขาเองพยายามที่จะประคับประคองหรือพยายามที่จะเอาตัวเองนะไปโฟกัสกับเพื่อนหรือไปโฟกัสกับงาน หรือไปโฟกัสกับอนาคต แต่ว่าส่วนในช่วงที่เขาเป็นในเวลาขณะนี้เหมือนเขาไปอยู่กับวงสังคมเพื่อนฝูงหรือการทำงานมากกว่านะคะ พยายามที่จะปรับอารมณ์ปรับความรู้สึกในเรื่องราวบริบทของความเจ็บปวดที่คุณทำหรือใครทำต่อกันเนี่ยที่มันเจ็บปวดในเรื่องของหัวใจ ความอกหักความผิดหวังที่เกิดขึ้นระหว่างคุณกับเขาแต่จริงๆในใจลึกๆเขาเองก็ยังมีคุณอยู่ ก็ยังมีความรักให้กับคุณอยู่ ยังมีความหวังกับความสัมพันธ์นี้ยังนึกถึงและก็ยังคิดถึงคุณอยู่นะคะ แล้วเขาเป็นยังไงต่อค่ำคืนนี้เขาคิดถึงเราไหมโอเค โอเคค่ะ เขายังคิดถึงและก็ยัง มีความสุข ที่เวลาที่ได้นึกถึงคุณหรือคิดถึงยังนึกถึงวันเวลาที่เคยมีความรักร่วมกันหรือเคยทำอะไรร่วมกัน ยังมีความคาดหวังที่อยากจะได้คุณเป็นแฟนและอยากได้คุณเป็นคู่ครองในชีวิต ยังปรารถนาถึงความรักที่มีต่อคุณที่อยากจะสร้างครอบครัวร่วมกันหรือมีความสุขร่วมกัน แต่ว่าในเวลาขณะนี้เองเขาเองก็มีความแบบ เหมือนเขายังแบกรับความรู้สึกหรือแบกรับอะไรบางสิ่งบางอย่างเพียงคนเดียว เขาเองก็เหมือนมีความลับหรือมีอะไรบางสิ่งบางอย่างที่ไม่สามารถเปิดเผยให้กับคุณได้รู้ได้ในสิ่งที่เขาเผชิญหรือปัญหาที่เขาเจอหรือความรู้สึกที่มันอยู่ในใจลึกๆเขาที่เขารู้สึกแย่รู้สึกไม่ดีนะใน บริบทของความรักระหว่างคุณกับเขามันมีความย้อนแย้งกันเกิดขึ้นก็คือว่าเจ็บก็เจ็บเสียใจก็เสียใจในสิ่งที่เกิดขึ้นนะในสิ่งเรื่องราวของความสัมพันธ์แต่ในใจลึกๆก็ยังรักยังรอคอยยังคิดถึงอยาก ถ้ามีการงอนหรือมีการอันนี้กันเกิดขึ้นก็ยังอยากจะติดต่อสื่อสารหรืออยากจะโทรหานะคะก็ยังอยากจะไปต่อกับความสัมพันธ์นี้ยังคิดถึงและทวินหาคุณอยู่เสมอนะเขายังคาดหวังอยากให้คุณเป็นแฟนของเขาอยู่หรืออยากจะเป็นคนที่อยากจะคบอยากจะดูใจหรืออยากจะมีปฏิสัมพันธ์ที่พัฒนาไปมากกว่านี้นะคะในความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาเนาะแล้วเรามาดูต่อว่าสรุปแล้วในความรักความสัมพันธ์นี้นะเขารู้สึกอย่างไรกับเราเขาเป็นอย่างไรกับเราอีกนะคะขอดูซิ โอเค กับเรานะ โอเค โอ้โห โอเคค่ะ ในความรักความสัมพันธ์ระหว่างในสิ่งที่เขาคิดกับคุณนะในสิ่งที่เขาอยากจะบอกคุณว่าจริงๆแล้วอ่ะเขาก็ยังมีความหวังกับคุณอยู่นะยังอยากจะคบหาแล้วก็อยากจะได้คุณเป็นแฟนเป็นภรรยาหรือเป็นคู่ครองในชีวิตของเขาอยู่ยังมีความปรารถนาที่มีจิตใจที่อยากจะได้คุณในความสัมพันธ์นี้ไปต่อแต่เหมือนความรักหรือความสัมพันธ์ในสิ่งที่ทำกันเจ็บปวดหรือทำกันที่ผิดหวังต่อกันเหมือนเขาเองก็หันมาคิดทบทวนเหมือนกันแหละกับความสัมพันธ์เขาเองก็เหมือนรักแบบมีสติมากขึ้นเหมือนไม่ได้เอาใจลงมาเล่นกับความสัมพันธ์ไปซะทั้งหมดถึงจะรักถึงจะรู้สึกดีถึงจะรู้สึกชอบถึงอยากจะยังไงกับเราก็ตามแต่เขาก็อยู่บรรทัดฐานของความเป็นจริงของชีวิตมากขึ้นเขาพยายามปรับหลายสิ่งหลายอย่างกับชีวิตนะพยายามทบทวนสิ่งที่เกิดขึ้นพิจารณาหลายสิ่งหลายอย่างในตัวตนของคุณแต่ก็มีความหวังที่อยากจะให้ความรักหรือความสัมพันธ์ของเรายังกับคุณกับเขายังไปต่อกันได้แล้วเขาก็อยากบอกว่า อยากให้คุณกับเขาลอง ใช้เหมือนก้าวออกมาสักก้าวหนึ่งแล้วก็ตั้งสติดูนะคะว่าสิ่งที่คุณทำหรือสิ่งที่เขาทำเหมือนให้เวลาในการที่ลองไปอยู่กับตัวเองหรือลองที่ไปทบทวน กับเรื่องของคุณหรือเรื่องของเขาดูซิว่าพวกคุณควรจะไปทบทวนในสิ่งไหนที่ทำอะไรที่ทำให้กันเสียใจอะค่ะแล้วลองพออยู่ลองตั้งสติแล้วอยู่กับตัวเองสักพักหนึ่งซิอะไรประมาณนี้ค่ะแล้วเขาก็ประมาณว่าให้คุณน่ะหันกลับไปใส่ใจหรือรักตัวเองด้วยนะหันไปดูแลตัวเองหันไปโฟกัสกับเรื่องที่การงานเขาก็ยังอยากจะบอกว่าเขาเองก็ยังมีใจที่รักคุณอยู่มีความรู้สึกดีๆให้กับคุณอยู่ยังมีความหวังยังมีความฝันที่อยากจะมีอะไรร่วมกับคุณอยู่นะคะยังรักและก็คิดถึงคุณเสมอตอนนี้ตอนวันนี้คืนนี้เขาก็ยังคิดและก็ยังมีความหวังที่อยากให้ความรักของเราของคุณกับเขาไปต่อกันได้ในสิ่งบริบทในความรักที่มันปั้นปึงกันอยู่เหมือนบางครั้งก็อย่าเพิ่งเร่งรีบในการถามหรือจี้ความสัมพันธ์มากนักขอให้แบบว่าต่างคนต่างตั้งสติแล้วก็ไปทบทวนในสิ่งที่เกิดขึ้นนะคะแล้วก็เหมือนบริบทของความรักต้องใช้สติมากๆในการคุยกันไม่ใช่ใช้แต่อารมณ์ในการคุยกันนะคะโอเคถ้าเขามี เขามีข้อความอยากบอกคุณนะ เขาอยากจะบอกอะไรคุณในค่ำคืนนี้นะ อ่ะ3ข้อความแล้วกันเขาอยากบอกอะไรคุณ สิ่งที่เธอทำนั้นมีค่าสำหรับฉันนะคุณทำอะไรให้เขาเขาก็รู้สึกซาบซึ้งได้ในสิ่งที่คุณทำนะคะ ผิดไปแล้วอ่ะไม่ว่าคุณหรือเขาแหละเขาอาจจะทำผิดกับคุณไหมหรือคุณอาจจะทำผิดอะไรต่อเขาไหมนะคะ คุณอยู่ในความทรงจำโอเคอ่ะแถมให้อีกอันนึงอ่ะอยากบอกอะไรอีกคะขอบอกมาหน่อยหนึ่ง คำพูด คุณทำให้ฉันนอนไม่หลับ แสดงว่าเขาก็ยังคิดถึงนึกถึงคุณเสมอยังรักแล้วก็อยากให้ความสัมพันธ์นี้ ปรับอะไรเข้าหากันแล้วมีความสัมพันธ์ที่ดีแล้วก็รักกันได้ไปต่อในความสัมพันธ์นะคะเอาเป็นว่าถ้าพวกคุณมีปัญหาอะไรที่ทำให้เสียอกเสียใจต่อกันก็ช่วงนี้ก็คือให้ตั้งสติแล้วก็อยู่นิ่งๆแล้วก็ทบทวนในความสัมพันธ์สักระยะหนึ่งแล้วก็พอใจเย็นลงก็ให้ปรับตัวเข้าหากันแล้วมาคุยถึงข้อสรุปของความรักความสัมพันธ์แล้วกันนะจะพบทางออกที่ดีมากขึ้นนะคะถ้าช่วงนี้เป็นช่วงที่ใจร้อนอยู่หรืออยากจะเร่งอะไรอยู่ยังเร่งไม่ได้นะคะต้องนิ่งๆไว้ก่อนนะคะโอเคละเอาเป็นว่าเขาคิดถึงและก็ยังรักคุณอยู่นะแม่หมอเป็นกำลังใจให้ค่ะพบกันใหม่คลิปหน้าชอบกดไลค์กด Subscribe บอกเล่าเรื่องราวของคุณผ่านคอมเมนต์นะจ๊ะ ต่อไปผู้ที่เลือกกุญแจนะ กุญแจนะคะว่ามาดูพลังงาน energy ที่คุณเป็นและเรื่องราวที่คุณเจอนะคุณเจออะไร อ๋อ High Priestess Seven of Wands Two of Swords เหมือนความสัมพันธ์นี้คุณอยู่ในระหว่างของการตัดสินใจเหรอคะ เนาะ เหมือนคุณอยู่กับความสัมพันธ์กับความรักที่มันเป็นความลับ เหมือนคุณเองก็พึ่งพาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ เหมือนสวดมนต์ภาวนาขอพร หรืออยู่กับการใช้สติหรือตั้งสติกับความสัมพันธ์มากๆเนาะ เหมือนที่ผ่านมาคุณพยายามประคองแล้วก็สู้กับความสัมพันธ์นี้มาอดทนกับความสัมพันธ์นี้มาพอสมควร เหมือนคุณเองก็รู้สึกชอบ แล้วก็อยากให้มันมั่นคง แล้วก็อยากจะให้ความรักครั้งนี้ไปต่อได้ คุณเองก็ยังรักแล้วก็คิดถึงเขาอยู่นะ ในความบริบทของความสัมพันธ์ แต่ว่าเหมือนเองคุณก็รู้สึกว่าเหนื่อย แล้วคุณก็อยากจะตัดสินใจ กำลังคิดหรือตัดสินใจอะไรบางสิ่งบางอย่าง จะอยู่ต่อหรือจะพอแค่นี้อะไรประมาณนี้นะ เหมือนอยากจะคิดถึงเขาต่อไหม อยากจะคบกันต่อไหม อะไรประมาณนี้ เหมือนคุณก็เหมือนเหนื่อย เหมือนคุณสู้หรืออดทนกับความสัมพันธ์นี้มาพอสมควร เหมือนความสัมพันธ์นี้มันอยู่กับความอึมครึม หรือไม่ชัดเจน หรือแบบไม่ถูกเปิดเผยสักทีอะไรอย่างเงี้ย คุณรู้สึกเหนื่อยอะค่ะในสิ่งที่เป็น ถ้าพลังงาน energy ของคุณเป็นอย่างนี้ไปต่อจ้ะ โอเค เรามาดูเขากันว่าเขาเป็นยังไงกับคุณ เขารู้สึกยังไงกับคุณนะ โอเค ตอนนี้เหมือนเขานิ่งเฉย แต่เขาก็คิดถึงนึกถึงเรื่องราวของคุณอยู่นะคะ ยังมีความรู้สึกอยากจะเริ่มต้นกับความสัมพันธ์นี้อยู่นะ ยังนึกยังคิดถึงยังทบทวนกับความสัมพันธ์ แต่ก็รู้สึกว่าก็เจ็บเหมือนกันกับเรื่องราวที่เจอ รู้สึกเสียใจเหมือนกันกับสิ่งที่ทำนะคะ เหมือนวันเวลาของพวกคุณมาถึงจุดเปลี่ยน มาถึงจุดที่ บางสิ่งบางอย่างที่พวกคุณ จะต้องยอมรับมันให้ได้กับความสัมพันธ์นะคะ เหมือนเขาเองก็นิ่งกับคุณนะ กับความสัมพันธ์ เหมือนเขา คือ นึกถึงเขาน่ะนึกถึงความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขา นึกถึงการที่เคยคบกัน เคยที่คุยกัน มีความรู้สึกรัก แล้วก็มีความรู้สึกคิดถึงคุณในความรักที่ผ่านมา แต่บางครั้งเมื่อนึกถึงหรือคิดถึงก็รู้สึกเจ็บหลายๆครั้งที่พวกคุณมีปัญหาแล้วมีเรื่องราวที่แทงข้างหลังกันและทำให้กันเสียใจ เขาเองก็เสียใจในสิ่งที่เกิดขึ้น ในสิ่งที่มันเกิดขึ้นกับความสัมพันธ์นี้นะคะ แต่มันเหมือนเวลาบางสิ่งบางอย่างมันก็มาถึงจุดเปลี่ยนมาถึงจุดที่มันเกิดขึ้นโดยที่ไม่ได้ตั้งใจหรือไม่ได้อยากให้มันเกิดขึ้น เหมือนเขาเองก็พยายามใช้สติมากๆ แล้วก็ทบทวนกับความสัมพันธ์เช่นเดียวกันระหว่างคุณกับเขานะคะ ทีนี้เขาเป็นอย่างไรกับเราต่อ เขารู้สึกอย่างไรกับเราต่อคะ อ๋อ เขาเองก็ไปจากคุณไม่ได้นะ เขาก็ยังคิดถึงนึกถึงคุณอยู่ เขารู้ว่าคุณเป็นคนดีมากๆ เป็นคนที่มีน้ำใจเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่กับเขามากๆ อยู่กับคุณรู้จักคุณแล้วก็มีความอบอุ่น มีความหวัง เหมือนอนาคตชีวิตอะไรอย่างเงี้ย เหมือนรอคอยบางสิ่งบางอย่างให้มีความชัดเจนแล้วมันถูกต้องถูกที่ถูกเวลา เขามีความรู้สึกยังรัก แล้วยังรักยังคิดถึงยังมีความปรารถนาอยากจะได้คุณเป็นแฟนหรืออยากได้คุณเป็นคู่ครองของชีวิตอยู่เหมือนกันนะคะ แต่ว่าสถานการณ์ที่เจอมันก็ไม่ได้ง่าย มันก็มีความหนักแล้วก็เหนื่อยกับความสัมพันธ์ที่เกิดขึ้นเช่นเดียวกันนะ แล้วเขายังคิดถึงเราอยู่ไหม ยังรักเราอยู่ไหมคะ ในเวลาขณะนี้เนาะ โอเค เต็ม10เลยคิดถึงมากนะคะ อยากจะโทรหา อยากจะมาหานะ อยากจะทำอะไรบางสิ่งบางอย่างให้มันชัดเจนกับความสัมพันธ์สักที พยายามที่จะสู้ พยายามที่จะ พัฒนาเหมือนกัน แต่บางครั้งความรักของพวกคุณกับเขาก็ไม่ใช่เรื่องง่าย มันมีบางสิ่งบางอย่างที่ต้องตัดสินใจบางสิ่งบางอย่างที่จะต้องให้อยู่ในกฎเกณฑ์หรืออยู่ในให้มันอยู่ในถูกที่ถูกเวลานะ เขาก็เลยค่อนข้างที่จะต้องเหมือนทบทวนแล้วก็ต้องใช้สติมากๆกับความสัมพันธ์นี้นะคะ แล้วเขาเป็นยังไงกับเราต่อคะขอดูซิคิดถึงเราไหมรักเราไหม โอเค ความสัมพันธ์นี้ยังจะไปต่อกันได้นะ เขายังอยากจะไปต่อกับความสัมพันธ์นี้ เขายังรักและก็คิดถึงคุณอยู่เสมอนะ การที่คุณเป็นคนเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่หรือผู้คนเป็นคนที่มีน้ำใจช่วยเหลือเกื้อกูลกัน เขายังมีความรู้สึกดีๆที่คุณทำให้ยังนึกถึงและก็คิดถึงว่าความดีความการที่คุณเป็นคนที่ช่วยเหลือเกื้อกูลกันเป็นแรงบันดาลใจให้กัน แล้วก็มี passion ต่อกันในการที่จะวางอนาคตหรือวางชีวิตร่วมกันนะคะ เขายังอยากจะไปต่อกับความสัมพันธ์นี้ และเขาก็ยังคิดถึงและก็นึกถึงคุณเสมอ นะ เนี่ยมีความหลงไหลได้ปลื้มคุณมากๆด้วย ไม่ใช่นอนแล้วคิดถึงอย่างเดียว ยังคิดถึงวันที่พวกคุณมีอะไรกัน คิดถึงวันที่แบบว่าอยู่ด้วยกันแล้วมีความสุขเหมือน feeling ของการ มีเซ็กกัน หรือการที่มี feeling ที่มันได้กัน feeling ที่มันโอเคกันอ่ะเขายังนึกถึงแล้วคิดถึงคุณอยู่นะคะ ความรักที่เขามีต่อคุณอ่ะ มันก็เป็นความรักที่เกิดขึ้นแบบว่าทั้งรักด้วย ทั้งมีความหวังด้วย แล้วก็มีความหลงไหลได้ปลื้ม เหมือน คนที่เขาเจอหรือคนที่เขา นึกถึงอ่ะ ก็คือคุณ แล้วก็การที่แบบว่าถูกจริตของเรื่องของเซ็กน่ะก็คือคุณเช่นเดียวกัน แต่ว่าในความสัมพันธ์อย่างที่แม่หมอบอกอะค่ะ เหมือนเขาเองหรือสิ่งที่พวกคุณเจออะมันก็ต้องเหมือนช่วยเหมือนต้องประคับประคอง แล้วก็ต้องเหมือน เหมือนต้องจับมือกันไปด้วยกัน แล้วก็ฝ่าฟันอุปสรรคที่เจอนะ เหมือนเขาว่าขอให้คุณอดทนหน่อย ขอให้คุณเชื่อว่าเขายังรัก เขายังคิดถึงคุณอยู่นะคะ แล้วก็ยังมีความหวังที่อยากให้คุณน่ะเป็นแฟนเขาหรือเป็นภรรยาเขาหรือเป็นสามีเขาอยากจะมีคุณอยู่ในความรักอยู่ในความสัมพันธ์นี้นะคะ โอเคเอาเป็นว่าค่ำคืนนี้เขาคิดถึงคุณมากๆ แล้วก็คิดถึง 18 บวกด้วยนะ ไม่ใช่คิดถึงธรรมดา <laughs> เวลาจะนอนก็จินตนาการว่ามีอะไรกับคุณน่ะ เออเอาเขินเลย โอเคค่ะ ขอดูต่อค่ะ เขาจะบอกอะไรคุณอยากอยู่ใกล้ๆ เห็นไหม บอกแล้ว โอ้ฟินจังกองนี้ ฉันขออยู่คนเดียวสักพัก อยากมีคุณอยู่ใกล้ๆ แต่ว่าเหมือน อย่างที่บอกอะค่ะ เหมือนเขากำลัง เนี่ยเขาก็นิ่ง เหมือนเขาก็ทบทวนว่าจะทำยังไงต่อกับความสัมพันธ์นี้เพื่อจะให้ประคองความสัมพันธ์ครั้งนี้ไปต่อนะไม่สับสนนะจ๊ะ โอเค หยุดเพียงเท่านี้ก่อน โอเค ขอดูอีกค่ะ มันเกินจะทน มันต้องอดทนกันเนาะ เหมือนกับมันก็เศร้าอะในสิ่งที่เกิดขึ้นนะคะ อยากอยู่กับคุณตลอดเวลา ความรักมันก็มีทั้งสุขทั้งทุกข์แล้วก็อดทนกันเนาะ โอเคละค่ะ ก็ขอให้คุณฝ่าฟันอุปสรรค เอาเป็นว่าค่ำคืนนี้เขายังรักและก็ยังคิดถึงคุณอยู่นะ ไม่ว่าเรื่องราวของคุณจะเจอสถานการณ์ไหน ขอให้พวกคุณอดทนแล้วก็ฝ่าฟันกับอุปสรรคที่เจอนี้ไปได้นะคะ เหมือนความรักของคุณกับเขาอาจจะมีเรื่องบางอย่างที่ไม่สามารถเปิดเผยหรือชัดเจนได้ แต่ก็ขอให้คุณอดทน เหมือนเขาเองก็พยายามแล้วก็ศึกษาอะไรบางสิ่งบางอย่าง หรือพยายามคิดวิธีการจะทำยังไงที่ให้ความสัมพันธ์ครั้งนี้จะไปต่อกันได้เนาะโอเคละเป็นกำลังใจให้ค่ะ เอาเป็นว่าตาม topic เขาคิดถึงคุณมากๆนะจ๊ะโอเค แล้วก็ยังรักคุณอยู่จ้า การดูไม่ได้เจาะจงดวงใคร ถ้าจะดีดูดวงส่วนตัวจะดีกว่านะคะ โอเค เรามาดูว่าพลังงาน energy ของคุณผู้ที่เลือกสีเขียว พลังงานของคุณและเรื่องราวที่คุณเจอเป็นอย่างไร King of Wands Two of Pentacles Seven of Pentacles Four of Pentacles โอ้ มีความหึงหวงรักกันมาก รุนแรงจังเลยกองนี้อ่ะ ตอนนี้คุณเองก็เหมือนเป็นคนที่จริงจังมากๆกับความรักความสัมพันธ์ หรือคุณรู้สึกมีความหวังกับความสัมพันธ์กับความรักครั้งนี้เนาะ เหมือนคุณเอง ก็คิดถึงมีความหวังกับความรัก แต่ว่าความรักครั้งนี้เหมือนมันก็ไม่ง่าย มันมีอุปสรรค หรือคุณเจออาจจะโจทย์ยากหน่อย หรือคนที่เจ้าชู้หน่อยอะไรประมาณนี้นะคะ แต่ว่า แต่ก็ยังรักแล้วก็ยังมีความหวังในความสัมพันธ์ยังคิดถึงนึกถึงกับความสัมพันธ์นี้นะคะ ในบางครั้งคุณเองก็มีความโลเลสับสนอยู่เหมือนกันแหละว่าจะไปต่อหรือจะทำยังไงดีกับความสัมพันธ์นี้เหมือนก็สับสน แต่ในใจก็อยากสู้บางครั้งก็อยากพักอะไรประมาณนี้นะคะ แต่ว่าคือบางครั้งมันก็ถอยไม่ได้หรอก เพราะว่าคุณค่อนข้างที่จะหลงไหลแล้วก็รักเขามากๆนะคุณเหมือนคุณตกอยู่ในภวังค์ของความรักของความรู้สึกที่ว่าเหมือนคุณรู้สึกว่าคุณกับเขาถูกชะตา มีบางสิ่งบางอย่างที่มันเหมือนกันที่มันรู้สึกดีๆเหมือนกันในสถานการณ์ความรักที่คุณเจอเนาะแล้วก็คุณเองก็มีความห่วงแล้วก็มีความหึงหวงต่อกันและกันด้วยในความสัมพันธ์นี้นะคะแล้วเรามาดูเขากันว่าเขารู้สึกอย่างไรกับคุณเนาะ ว้าว Six of Wands Six of Wands ว้าว Two of Wands ขอได้พลังงานก่อนนะ ว้าว Queen of Wands โอ้คทาหมดเลยอะ สิ่งที่เจอ คนที่คุณคุยเด่นธาตุไฟไหมคะ เด่นธาตุไฟไหมหรือคนต่างชาติต่างภาษาเนาะเป็นคนมีความรู้ความสามารถด้วยโอเค คนคนนี้ยังมีเขามีความรู้สึกความคาดหวังกับคุณนะที่อยากจะได้คุณเป็นแฟนหรือเป็นแฟนเป็นคู่ครองนะอยากได้คุณเป็นแฟนมากๆด้วยแล้วก็มีความหวังกับความสัมพันธ์อะมีความหวังกับคุณเหมือนรอคอยความรักรอคอยวันเวลา หรือสถานการณ์ให้มันผ่านพ้นเรื่องความยุ่งยากหรือความแบบว่าเหนื่อยหรือความที่แบบว่าเหมือน พวกคุณสองคนเหมือนเผชิญกับความรักที่ต้องพิสูจน์อะไรบางสิ่งบางอย่างอะค่ะให้คนรอบข้างได้รู้ว่า นี่พวกคุณรักกันจริงๆนะเหมือนเขาเองก็อยากจะฝ่าฟันเหมือนคำพูดของคนที่อยู่รอบข้างคุณน่ะให้รู้ว่าเขาก็มีศักยภาพ ที่จะนำพาความรักครั้งนี้ไปต่อหรือเขาเองก็อยากจะพิสูจน์ให้ทุกคนรู้ว่าเขาเองก็รักคุณมากๆไม่แพ้คนที่อยู่รอบข้างคุณอะไรประมาณนี้นะเขามีความหวังเขามีความแบบคิดถึงแล้วเขามีความรู้สึกว่าคาดหวังกับความสัมพันธ์นี้นะถึงบางสิ่งบางอย่างบางครั้งคุณกับเขาเองอ่ะ ก็อาจจะมีเรื่องยุ้มยิ้มกันบ้างไม่เข้าใจกันบ้างแต่เขาเองก็พยายามที่จะง้อคุณเสมอนะ เขาเองก็เหมือนพยายามที่จะเข้าใจและพยายามที่จะเข้าหาคุณนะ ในสิ่งที่เป็นในสิ่งที่เจอเขารู้สึกว่าเขามีความหวังอยากจะให้ความสัมพันธ์และความรักครั้งนี้ไปต่อนะคะในความรักของคุณกับเขานะ แล้วเขาเป็นยังไงกับเราต่อคะในค่ำคืนนี้หรือวันนี้หรือสิ่งที่เป็นเนาะเขารู้สึกยังไงกับเราต่อ โอเค ความรักความปรารถนาดีที่มีให้กันเขาซาบซึ้ง การช่วยเหลือเกื้อกูลกันการมีกันและกันทำให้เขามีความสุขมากๆนะเขานึกแล้วก็คิดถึงเป็นพะวง นึกถึงถวิลหาคุณนะ เรื่องที่น้อยใจโกรธกันหรือไม่ดีกันเขาก็อยากจะ พยายามที่จะเข้าหาแล้วก็ง้อคุณเนี่ย รักคุณมากๆด้วยนะคะมีความหวังมากๆกับความสัมพันธ์นี้นะ คิดถึงนึกถึงถวิลหานะคะแล้วค่ำคืนนี้เขารักเราไหม แล้วเขาคิดถึงเราไหมค่ำคืนนี้คะ ว้าว The Tower เหมือนพวกคุณมีเจอการเปลี่ยนแปลงอะไรบางสิ่งบางอย่างแบบฉับพลันเนาะ แต่การเปลี่ยนแปลงมันเหมือนมีการเปลี่ยนแปลงที่ทำให้พวกคุณได้เริ่มต้นกันได้ โอ้เห็นไหม เหมือนอาจจะเรื่องราวที่ทะเลาะกันหรือไม่เข้าใจกันหรือถึงมันจริงๆอ่ะมันเหมือนทะเลาะกันแต่มันจะจบมันก็ไม่จบอ่ะก็กลับมารักกันแล้วก็เข้าใจกันมากขึ้นนะเขายังรักแล้วก็คิดถึงคุณอยู่ เหมือนวันเวลานำพาพวกคุณมาเจอกัน ถึงแม้ว่าวันเวลาบางสิ่งบางอย่าง มันอาจมาถึงจุดเปลี่ยน แต่มันก็ไม่สามารถเปลี่ยนคุณกับเขาที่จะไม่ให้รักกันได้อะโอ้โรแมนติกจัง my god เนี่ยเขายังอยากจะสานความสัมพันธ์ต่ออยู่เลย เขายังอยากจะรักคุณอยู่เลย แต่ความรักเนี้ยเหมือนยังตีกรอบกับความสัมพันธ์ไม่ได้เนาะค่อยๆเป็นค่อยๆไป ต่างฝ่ายก็ต่างมีอิสระหรือมีสิ่งที่ต้องทำต้องอะไรประมาณนี้นะ ยังตีกรอบกับความสัมพันธ์ไม่ได้ แต่ในใจลึกๆแล้วเขาคิดถึงและรักคุณมากๆเลยนะ เนี่ย มีความสุขยังคาดหวังอยากได้คุณเป็นคู่ชีวิตเป็นแฟนนะ อยากมีคุณอยู่กับเขาแบบนี้ไปนานๆนะคะ รอคอยวันเวลาที่จะได้อยู่ด้วยกัน รอคอยวันเวลาให้บางสิ่งบางอย่างมันสำเร็จ แล้วก็พยายามปรับตัวเข้าหาคุณปรับตัวเข้าเรียนรู้กันและกันนะคะ ถึงแม้ว่าบางสิ่งบางอย่างที่มันจะปั้นปึงกันหรือไม่เข้าใจกัน แต่เขาก็ยังรอคอย ปาฏิหาริย์รอคอยบางสิ่งบางอย่างให้วันเวลาที่เหมาะสมเพื่อให้ความรักครั้งนี้ให้คนทำให้คนได้รู้ว่าพวกคุณน่ะหรือเขาน่ะรักคุณมาก แล้วก็คิดถึงคุณมากนะคะไม่ใช่คิดถึงธรรมดาด้วยคิดถึงแล้วก็ยังรักคุณอยู่ ยังมีความรู้สึกดีๆให้กับคุณอยู่ในความสัมพันธ์นี้นะคะ นี่คือสิ่งที่เขาอยากจะบอกคุณนะ ขอข้อความ ให้กับคุณ ฉันมีความจำเป็น ขอนอนกอดคุณแบบนี้นานๆ เห็นไหม คิดถึงคุณ มากๆ ขออยู่คนเดียวสักพัก เหมือนเขาเองก็เหมือนไปทบทวนหรือตัดสินใจอะไรบางสิ่งบางอย่าง แต่ว่าการตัดสินใจหรือคิดอะไรบางสิ่งบางอย่างคิดเพื่อคุณนะคะ หรือสิ่งที่มีอะไรกันก็โปรดให้อภัยซึ่งกันและกันนะ เป็นกำลังใจให้เสมอ โอเคค่ะ ก็เป็นกำลังใจให้กับคุณค่ะ เอาเป็นว่าค่ำคืนนี้เขาคิดถึงคุณนะ แล้วก็ยัง รักคุณอยู่นะคะ แม่หมอเป็นกำลังใจให้กับคุณเสมอ ชอบกดไลค์กด Subscribe บอกเล่าเรื่องราวของคุณผ่านคอมเมนต์นะจ๊ะ วันนี้ลาไปก่อนละ บ๊ายบาย สวัสดีจ้ะ